เรื่องดีๆมีมาเล่าคลิปนี้ขอนำเสนอ นิทานจากวรรณคดีไทยเรื่องพระอภัยมณี ณกรุงรัตนามีท้าวสุทัศน์และนางปทุมเกสรเป็นผู้ครองเมือง ทั้งสองมีพระโอรสสององค์คือพระอภัยมณีและศรีสุวรรณ และเมื่อพระโอรสทั้งสองเจริญวัยท้าวสุทัศน์ก็ได้ให้โอรสทั้งสองไปเรียนศิลปวิทยาการ โดยพระอภัยมณีนั้นเลือกเรียนวิชาเป่าปี่ ส่วนศรีสุวรรณเลือกเรียนวิชากระบี่กระบอง เมื่อสำเร็จวิชาแล้ว ทั้งสองก็ได้กลับคืนสู่พระนคร เมื่อพระบิดาทราบว่าโอรสทั้งสองเรียนวิชาชั้นต่ำที่ไม่คู่ควรแก่การเป็นกษัตริย์ ก็ทรงกริ้วและขับไล่โอรสทั้งสองออกจากพระนคร ทั้งสองพระองค์เดินทางไปเรื่อยๆจนถึงชายทะเล และได้พบกับพราหมณ์สามคนคือ โมรา สานนท์และวิเชียร ทั้งหมดผูกสมัครเป็นมิตรกัน จากนั้นพระอภัยมณีก็เป่าปี่ให้คนทั้งหมดฟัง จนเคลิ้มหลับไป เพลงปี่ดังไกลไปจนถึงนางผีเสื้อสมุทรที่อาศัยอยู่กลางทะเล เมื่อนางผีเสื้อสมุทรได้ฟังเสียงปี่ก็ตามเสียงมาจนพบพระอภัยและตกหลุมรักพระอภัยมณี นางจึงลักตัวพระอภัยมณีให้ไปอยู่บนเกาะกับนาง โดยนางผีเสื้อสมุทรได้จำแลงกายเป็นหญิงหน้าตาสวยงาม และแม้พระอภัยจะรู้ทั้งรู้ว่าสาวงามผู้นี้คือนางยักษ์ แต่ก็ไม่อาจจะหนีไปไหนได้ จึงจำยอมที่อยู่กินกับนาง จนให้กำเนิดบุตรด้วยกันชื่อว่าสินสมุทร ด้านศรีสุวรรณและพราหมณ์ทั้งสาม เมื่อตื่นจากการหลับไหลแล้วไม่พบพระอภัยมณี ก็เที่ยวออกติดตามค้นหาและเดินทางไปจนถึงเมืองโรมจักร ณ เมืองโรมจักร ทั้งสี่ได้ร่วมกันสู้ศึกช่วยป้องกันเมือง และเจ้าเมืองโรมจักรจึงให้ศรีสุวรรณอภิเษกกับพระธิดาชื่อว่าเกศรา ศรีสุวรรณและเกศราได้ให้กำเนิดพระธิดาชื่อว่าอรุณรัศมี กล่าวถึงสินสมุทรวันหนึ่งได้ออกไปเที่ยวเล่นข้างนอก จนพบเจอกับพ่อเงือกแม่เงือกคู่หนึ่ง สินสมุทรจึงจับตัวเงือกคู่นั้นมาให้พ่อดู พ่อเงือกและแม่เงือกอ้อนวอนขอให้พระอภัยมณีไว้ชีวิต และยื่นข้อเสนอว่าจะพาตัวพระอภัยมณีหนี พระอภัยเห็นว่าเป็นช่องทางที่จะหนีได้ จึงยอมตกลง และออกอุบายให้นางผีเสื้อไปถือศีลบนเขาสามวันสามคืน ระหว่างที่นางผีเสื้อสมุทรไม่อยู่นั้น พระอภัยมณีก็พาสินสมุทรหลบหนี โดยมีพ่อเงือกแม่เงือกและลูกสาวพาหนี ทั้งหมดหนีมาจนเกือบถึงเกาะแก้วพิสดาร พอดีนางผีเสื้อสมุทรรู้ตัวและติดตามมาทัน เมื่อตามมาทัน นางผีเสื้อก็ฆ่าพ่อเงือกแม่เงือกตาย ส่วนนางเงือกผู้เป็นลูกก็พาพระอภัยมณีกับสินสมุทรหนีต่อไปจนถึงเกาะแก้วพิสดาร ซึ่งบนเกาะแห่งนี้เป็นที่อยู่ของพระฤาษีผู้มีฤทธิ์มาก นางผีเสื้อจึงไม่กล้าทำอะไร และปล่อยให้ทั้งหมดอาศัยอยู่บนเกาะแก้วพิสดารอย่างปลอดภัย และต่อมาพระอภัยมณีก็ได้นางเงือกเป็นชายา กล่าวถึงเมืองผลึก ซึ่งมีท้าวศิลราชกับนางมณฑาเป็นผู้ครองเมือง ทั้งสองมีพระธิดาชื่อว่าสุวรรณมาลี ซึ่งทรงเป็นคู่มั่นอยู่กับอุสเรนเจ้าชายแห่งเมืองลังกา วันหนึ่ง สุวรรณมาลีเกิดนิมิตฝัน โหรจึงได้ทำนายว่า นางนั้นจะต้องออกทะเลจึงจะได้พบลาภก้อนใหญ่ ท้าวศิลราชจึงพาสุวรรณมาลีเดินเรือท่องเที่ยวไป ระหว่างอยู่กลางทะเลเกิดมีพายุลูกใหญ่ พัดเรือไปถึงเกาะนากวาริน ซึ่งที่เกาะนี้ได้พบกับปู่เจ้า และได้ให้คำทำนายว่า นางสุวรรณมาลีจะมีลาภก้อนใหญ่จากเกาะแก้วพิสดาร คำทำนายของปู่เจ้าทำให้ท้าวศิลราชพากองเรือมุ่งหน้าไปยังเกาะแก้วพิสดารจนได้พบกับพระอภัยมณี ท้าวศิลราชทรงรับพระอภัยมณีกับสินสมุทรขึ้นเรือไปด้วยกัน เพื่อกลับบ้านเมือง แต่เมื่อเรือแล่นออกจากเกาะ นางผีเสื้อสมุทรก็ออกมาอาละวาดจนเรือแตก ท้าวศิลราชกับบริวารส่วนใหญ่สิ้นชีพกลางทะเล เหลือเพียงแต่สินสมุทรที่พานางสุวรรณมาลีหนีไปได้ ส่วนพระอภัยมณีก็เป่าปี่สังหารจนนางยักษ์สิ้นใจกลางทะเล ทั้งหมดแตกกระจายพลัดพรายไปคนละทิศละทาง ฝ่ายพระอภัยมณีต่อมาได้รับความช่วยเหลือจากอุสเรนผู้เป็นคู่มั่นของสุวรรณมาลี ส่วนสินสมุทรกับนางสุวรรณมาลีก็ได้โจรสุรังผู้เป็นโจรสลัดในน่านน้ำนั้นช่วยชีวิตไว้ได้ แต่แล้วโจรสุรังก็คิดจะทำร้ายสินสมุทร สินสมุทรจึงสังหารโจรและครอบครองเรือมาเป็นของตน สินสมุทรออกเรือไปจนพบกับศรีสุวรรณที่กำลังล่องเรือเที่ยวตามหาพี่ชาย ทั้งหมดจึงเดินทางต่อไปด้วยกัน จนมาพบกับพระอภัยมณีและอุสเรน สินสมุทรรู้สึกรักนางสุวรรณมาลีและอยากให้มาเป็นแม่ จึงเกิดเหตุวิวาทกับอุสเรน พระอภัยมณีจึงหนีไปเมืองผลึก พร้อมนางสุวรรณมาลี และได้ขึ้นครองราชย์แทนท้าวศิลราช ฝ่ายอุสเรนก็รู้สึกแค้นใจ จึงมุ่งหน้ากลับเมืองลังกา เพื่อยกทัพมาตีเมืองผลึก แต่แล้วก็แพ้อุบายของนางวาลีจนต้องสิ้นชีวิต นางละเวงวัลลาผู้เป็นน้องสาวของอุสเรนจึงคิดจะแก้แค้นให้พี่ชาย จึงออกอุบายใช้รูปของตนทำเสน่ห์แล้วส่งไปหัวเมืองต่างๆเพื่อยกทัพมาตีเมืองผลึก ฝ่ายนางเงือกที่อาศัยอยู่ที่เกาะแก้วพิสดารก็ให้กำเนิดบุตรที่ชื่อว่าสุดสาคร เด็กคนนี้เป็นเด็กที่ฉลาดและแข็งแรงมาก วันหนึ่ง สุดสาครจับม้านิลมังกรมาได้ พระฤาษีจึงสอนวิชาและเล่าเรื่องพระอภัยมณีผู้เป็นพ่อของเด็กน้อยให้ฟัง เมื่อสุดสาครรู้เรื่องของพ่อก็กราบลาพระฤาษีเพื่อออกเดินทางตามหาพ่อ สุดสาครเดินทางไปจนถึงเมืองกาลเวก ระหว่างทางก็ถูกชีเปลือยหลอกขโมยม้านิลมังกรและไม้เท้าที่พระฤาษีมอบไว้ให้คู่กายไป แต่พระฤาษีก็เข้ามาช่วยไว้ได้ จนชิงเอาไม้เท้าและม้านิลมังกรกลับคืนมาได้ สุดสาครเดินทางเข้าสู่เมืองกาลเวก เมื่อกษัตริย์ผู้เป็นเจ้าเมืองเห็นก็รู้สึกรักใคร่เอ็นดู จึงรับอุปการะเลี้ยงดูเป็นโอรสบุญธรรม สุดสาครได้รับการเลี้ยงดูคู่กับเสาวคนและหัสชัย ผู้เป็นพระธิดาและพระโอรสของท้าวเมืองกาลเวกจนเติบใหญ่ สุดสาครจึงคิดจะออกตามหาพ่อ เจ้าเมืองกาลเวกจึงจัดแจงหากองเรือให้ และให้เสาวคนและหัสชัยติดตามไปด้วย ทั้งหมดล่องเรือไปจนถึงเมืองผลึก ซึ่งขณะนั้นกำลังถูกทัพลังกาและพันธมิตรล้อมเมืองไว้อยู่ พระอภัยมณี ศรีสุวรรณ สินสมุทรและสุดสาคร จึงช่วยกันสู้รบจนสามารถเอาชนะทัพอื่นๆได้ ฝ่ายพระอภัยมณีเมื่อได้รูปวาดของนางละเวงที่ลงเสน่ห์เอาไว้ ก็เกิดต้องมนต์ของนางละเวงเสียเอง ทำให้พระอภัยมณียกทัพตามไปตีเมืองลังกาด้วย แต่รบกันเท่าใดก็ไม่มีฝ่ายใดแพ้ชนะ ต่อมาพระอภัยมณีได้ลอบติดรถนางละเวงเข้าไปในวัง แต่เมื่อนางละเวงได้พบหน้าพระอภัยมณีก็รู้สึกฆ่าไม่ลง แต่กลับหลงรักจนตกเป็นสามีภรรยากัน ส่วนบริวารอื่นๆของนางละเวง ไม่ว่าจะเป็นนางยุพาภกา รัมพาสรีและสุลาลีวัน ต่างก็ใช้เสน่ห์ของตนกับศรีสุวรรณ สินสมุทรและสุดสาคร จนทำให้ทั้งหมดหลงมัวเมาจนไม่ยอมกลับเมืองผลึก นางสุวรรณมาลี อรุณรัศมีและเสาวคน เห็นท่าไม่ดีจึงมาตามทุกคนให้กลับ แต่ด้วยมนต์เสน่ห์จึงทำให้พวกเขาไม่ยอมกลับ นางสุวรรณมาลี อรุณรัศมีและเสาวคน จึงไปขอให้หัสชัยมาช่วยแก้เสน่ห์ให้ และสามารถทำได้สำเร็จ กษัตริย์ทั้งหมดจึงยอมสงบศึกกันแต่โดยดี แต่เสาวคนยังคงโกรธสุดสาคร จึงหนีไปที่เมืองวาหูโลม สุดสาครจึงต้องติดตามไป จนภายหลังก็ได้อภิเษกสมรสกัน ด้านกรุงรัตนาเมื่อท้าวสุทัศน์สิ้นพระชนม์พระอภัยมณีกับเหล่ากษัตริย์จึงเดินทางกลับไปทำพระศพ มังคลาผู้เป็นบุตรของพระอภัยมณีกับนางละเวงได้ขึ้นครองเมืองลังกา แต่ก็ถูกบาทหลวงยุแย่ให้เกิดความแค้นเคืองเหล่ากษัตริย์ มังคลาจึงจับตัวนางสุวรรณมาลีและพระญาติมาขังไว้ ฝ่ายหัสชัยกับสุดสาครเมื่อทราบข่าวก็ยกทัพมาช่วยแต่ก็ไม่สำเร็จ แม้แต่นางละเวงผู้เป็นมารดาเองก็ไม่สามารถห้ามปรามได้ พระอภัยมณีกับศรีสุวรรณจึงต้องยกทัพตามมาสู้รบจนได้รับชัยชนะ เมื่อศึกสงบลง พระอภัยมณีก็ได้อภิเษกโอรสทั้งหลายให้ครองเมืองต่างๆ จากนั้นพระอภัยมณีจึงลาบวช โดยมีนางสุวรรณมาลีและนางละเวงตามไปปรนนิบัติพัดวีด้วย ทั้งสามได้บำเพ็ญตนอยู่ในศีลในธรรมร่วมกันอย่างสงบสุขตลอดชีพจนสิ้นอายุขัย